คิดจะเติมเกมต้องร้านนี้เลยครับ Pay to Win Top Up ครับ เพราะว่ามีเกมให้เลือกเติมมากมาย แล้วก็ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ แล้วก็ถ้าอยาก support ผมง่ายๆ ด้วยการเติมเกมก็แค่กดเข้าไปที่ร้าน Pay to Win Top Up นะครับ แล้วก็กดเลือกเกมที่อยากเติมได้เลย และใส่โค้ด เอ็ม ที อาร์ วาย แค่นี้ก็ถือว่าได้ support ผมแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปเนี้ยผมจะมาแนะนำแล้วก็มาสรุปข้อมูลทั้งหมดของ Set สิบเอ็ด นะครับ หลังจากที่ได้ไปเล่น PBE มาประมาณ สอง อาทิตย์เนาะก็มาสรุปกันคร่าวๆนะครับ เริ่มแรกเลยคือ Encounter ก็จะเป็น mechanic ใหม่ของเซตนี้นะครับ ที่จะมาแทน Headliner ก็คือเป็น mechanic ประจำเซต Headliner จะไม่มีแล้วนะครับ และถูกแทนที่ด้วย Encounter ซึ่ง Encounter เนี่ยมันก็จะมาตอนสุ่มๆมานะครับ บางทีมันมาเริ่มเกมเลยก็มีนะครับ ถ้า Encounter มาตอนเริ่มเกม ในเกมนั้นก็จะไม่มี Portal นะครับ แล้วก็ Encounter เนี่ยจะมีตัวอย่างเคนที่หลายคนอาจจะเป็นกังวลกันอยู่ว่า เอ้ยเคนมันจะ อาร์ เอ็น จี มันจะดวงหรือเปล่า แต่ว่าตัวของเคนเนี่ยเอ่อถ้าเกมไหนมีเคนมันเกมนั้นมันจะบอกตั้งแต่เริ่มเกมนะครับว่ามีเคน แล้วเคนจะมาตอน ห้าขีดสี่ อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเราจะรู้ได้เลยว่าเกมนี้มีเคนแล้วเราต้องเล่นยังไงนะครับ มาต่อที่ตัว unit ครับ ตัว unit เนี่ยก็เรียกว่าเป็น unit ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าใครเคยเล่นเซตสิบมาก็เซตนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ โดยที่เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ อย่างอาริเนี่ย อาริเนี่ยก็จะมาเป็นตัวละครหนึ่ง cost ที่เป็น เอ พี นะครับ เอ่อในในตอน patch ปัจจุบันเนี่ย ผมเจอคนเล่นอาริ reroll บ้างนะ แต่ยังรู้สึกว่าตัวมันไม่ได้เก่งนะครับ เคทลิน เคทลินเป็นตัวละครที่เก่งและสามารถแบกไอเทม เอ ดี ให้คุณตอนต้นเกมได้ ถ้าคุณ slam ไอเทม เอ ดี ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือทั้งสองตัวนี้ใส่โชจินได้นะครับ อย่างเคทลินเนี่ยสามารถเอาไปเล่น reroll ได้ด้วย นอกจากนอกจากว่าจะแบกไอเทมแล้วเนี่ย เคทลินเอาไปเล่น reroll ได้นะ คือ reroll เคทลินคู่กับคอกมาวค่อนข้าง work นะครับ จากที่ผมเจอมา โชแกตโชแกตก็จะเป็นตัว frontline นะครับ เป็น Behemoth บวก Mythic ก็เป็นตัว frontline ที่เอามายืนต้นเกมได้ดีเหมือนกันนะครับ ดาเลียส ดาเลียสเนี่ยเป็น duelist เอ่อดูแบบดูรูปร่างมันจะดูเหมือนตัวแท้งใช่ไหมแต่ว่าดาเลียสไม่ใช่ตัวแท้งนะครับ ดาเลียสเป็นตัว damage ที่เป็น fighter ของหนึ่ง cost นะครับ ซึ่งเอ่อถ้าคุณต้องการเอามายืนต้นเกมก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ กาเลน กาเลนเนี่ยเป็นตัวแท้งต้นเกมนะครับ เป็น Attack Tank ต้นเกมที่เก่งมากๆสำหรับผมผมมองว่าเก่งระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่ากาเลนเนี่ยมี Story Weaver นะครับ ซึ่งถ้าคุณเล่น Story Weaver ครบ สาม ตัวเนี่ย คุณจะเปิดเคลออกมาเล่นได้ ซึ่งเคลเนี่ยก็จะมาช่วยคุณทำ damage ช่วงต้นเกมได้ แล้วใน Story Weaver หนึ่ง cost เนี่ยก็ยังมีตัวอย่าง Silver นะครับ ที่เป็น Trick Shot ก็คือเป็นตัวถือไอเทม เอ ดี ให้คุณได้อีกด้วยนะ แล้วก็ต้องมี สอง cost ตัวหนึ่งก็คือ Riven นะครับ ที่จะมาเปิด Story Weaver ให้คุณได้ เอ่อบอร์ดที่ผมจะนิยมเปิดช่วงต้นเกมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบอร์ด Story Weaver นะครับ เพราะว่ามันเปิดค่อนข้างง่าย มีตัวละครหนึ่ง cost สองตัว หรือว่าจะเป็นบอร์ด Bruiser ก็ได้ เพราะว่าบอร์ด Bruiser เนี่ยก็มีตัวอย่างโคบุโกะนะครับที่เป็น unit ใหม่ นะก็เป็นตัวแท้งนะครับ บวกกับเปิดเป็น เล็กไซเล็กไซก็จะได้ Bruiser คู่กับโคบุโกะแล้วคุณก็หาตัว เอ ดี มายืนข้างหลังทำ damage นะครับ ซึ่งตัวอย่างเล็กไซเนี่ย ตัวมันค่อนข้างเก่งนะ skill มันคือ gain ห้าสิบ Armor and Magic Resist นะครับ ก็คือ skill ปุ๊บมันได้ ห้าสิบ เอ อาร์ บวก เอ็ม อาร์ คือค่อนข้างอึดแล้วนะ อึดมากๆนะครับ ต้นเกมได้ เอ อาร์ ห้าสิบ เอ็ม อาร์ ห้าสิบ เนี่ย แล้วมันยัง stun nearby enemy ได้ด้วยนะ stun แล้วทำ damage ด้วยนะครับ คือตัวเป็นเป็นตัว frontline ที่อึดมากๆเลยต้นเกม แล้วก็ทำประโยชน์ได้ด้วยคือมัน stun ได้นะครับ อืม ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะสำหรับตัว frontline จริงๆ มันก็จะมีตัวอย่างมัลไฟมัลไฟก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แทงได้เหมือนกัน เพราะว่ามันได้ armor นะครับ ก็หลักๆแล้วเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยแทงได้แทงได้นะครับมัลไฟแทงได้เล็กไซแทงได้โคบุโกะแทงได้นะครับ มาดูกันที่สอง cost บ้างสอง cost เนี่ยก็จะมีตัวถือไอเทม เอ พี อย่าง คินเดตที่ถือไอเทม เอ พี ได้นะครับลักซ์ถือไอเทม เอ พี ได้เอ่อเซนนาเซนนาจะเป็นตัวที่ถือไอเทม เอ ดี ได้ในกรณีที่คุณจะรอไปเล่นตัวสี่ cost เนาะไปเล่นแอชหรือว่าไปเล่นไคสะเซนนาเนี่ยสามารถถือไอเทม เอ ดี ให้คุณได้นะครับ เพราะว่าเซนนา patch นี้เป็นตัว เอ ดี นะ เอ่อถ้าบางคนเล่นเซตสิบมาเอ้ยเซนนามันเป็นตัว เอ พี มันใส่ลาวาดอนไม่นะครับ เซตนี้เป็นตัว เอ ดี นะ ถือไอเทม เอ ดี นะครับ พวกตัว unit ก็อืมมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ ถ้าถ้าพูดถึงก็ผมจะขอพูดแต่ตัวที่มันแบบ เก่งๆเลยแล้วกันนะ ว่าแบบตัวไหนเล่นพอเล่นอะไรได้บ้างนะครับ อย่างอ่ะคินเดตคินเดตสามารถเล่น reroll ได้นะครับ ในเซตนี้ ก็จะเป็นคินเดต reroll จะดีมากๆถ้าคุณได้ augment ของมันมา augment ของ Reaper นะครับ ที่เป็น augment ที่ชื่อว่า Grim Harvest นะ อืมแจนน่าแจนน่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่น reroll ได้นะครับ เล่นใน comp Invoker นะครับ แล้วตัวมันเองเก่งด้วยเพราะว่าเป็น Dragon Lord Dragon Lord เนี่ย เอ่อ Dragon Lord เนี่ย ถ้าจะอธิบายง่ายๆ Dragon Lord ให้ลองนึกถึงแจ๊ส มันจะเป็น trait ที่เอาไปใส่กับอะไรก็ได้อะใส่กับอะไรก็อร่อยนะครับ Dragon Lord แบบ แบบสุดท้ายคุณแค่เติม Dragon Lord เข้าไปอะบอร์ดก็เก่งแล้วนะครับ ประมาณนั้นเลย Lux Lux reroll เล่นได้แล้วค่อนข้างเก่งด้วยจากที่ผมเจอมานะครับ ก็จะไปเล่นเป็น Porcelain ก็คือไปเล่นคู่กับอาโมมูเล่นคู่กับลักซ์นะครับ เล่นคู่ซินด้าเป็นสี่ Porcelain บวกกับอาคานิตนะครับลักซ์ค่อนข้างเก่งเลย เพราะว่าตัวมัน skill มัน skill ทะลุทะลุไปถึงแผงหลังได้เลยนะครับ ก็ อาจจะมองว่าคล้ายๆกับเซตที่แล้ว เพราะว่า skill มันก็คือเน้นแบบ ยิงเป็นเส้นตรงทะลุไปเป็นแนวตะแคงเหมือนเดิมนะครับ อืม แล้วก็มาต่อกันที่สาม cost ครับ อาเฟริออส อาเฟริออส reroll เล่นได้นะครับ ใน comp Sniper Phase เล่นได้แล้วก็ค่อนข้างแรง แต่ว่าต้องมีไอเทมที่ บี ไอ เอส นะครับ ตามสไตล์ comp reroll แหละ คือ comp reroll เนี่ย มันเป็น comp ที่เราควรจะเล่นเมื่อไอเทมมัน บี ไอ เอส นะครับ คือไอเทมมัน flex ค่อนข้างแย่นะครับ คืออย่างน้อยอาเฟริออสต้องมีกุนซู ต้องมีกุนซูบวกบวกไอเทม damage สองชิ้นนะครับ แล้วก็เอรูน เอรูนก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นใน comp reroll ได้เหมือนกันนะครับ เป็นเอรูน reroll นะ ก็มันก็จะคล้ายๆกันอ่ะ เป็นเป็น Invoker reroll นะครับ บาท บาท reroll เนี่ยผมเห็นมาบ้างเหมือนกัน ก็ยังไม่ค่อยชัวร์ว่ามันเก่งเท่าไหร่นะ แต่มันจะเป็นเล่นแบบ trick shot แต่ว่าบาทก็เหมือนเหมือนอาเฟครับ คือต้องมีกุนซูให้มันนะ มันเป็นตัวที่ต้องเน้นการตีไวนะครับ โซลกะ โซลกะ reroll เล่นได้เหมือนกัน แล้วก็เล่นเป็น Heavenly นะครับ ใส่ Heavenly เข้ามาเยอะแล้วเราก็ reroll โซลกะนะครับ โวลีแบร์ โวลีแบร์เนี่ยเป็นตัว reroll ที่น่าจะเป็นเก่ง top top meta ตั้งแต่ PBE เข้าวันแรก ๆ เลย จนถึงปัจจุบันโวลีแบร์ reroll ก็ยังเก่งอยู่นะครับ ก็เล่นเป็น Duelist เล่นหก Duelist ไปเลยนะครับ แล้วก็เป็น reroll โวลีแบร์ไป โยเนะ reroll เนี่ยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่จากที่ลองมา คือตอนแรกภาพผมมามากนะ ตอนตอนก่อน PBE จะเข้าแบบเอ้ยโยเนะมันน่าเอาไปเล่น reroll ว่ะ แต่ว่าหลังจากลองเล่นจริงแล้วโยเนะ reroll ในเซตนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยนะ แล้วก็โซอี้ครับ โซอี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไปเล่น reroll ได้ ผมลองแล้วแรงมากๆ มีคลิปอยู่ในช่องด้วยนะครับ ไปดูกันได้ ต่อมาที่ตัว สี่ บาทละครับ เรามาเริ่มจากตัวแท้งกันก่อนเลย แอนนี่ แอนนี่ในเซตนี้จะไม่ใช่ตัว damage แบบเซตสิบแล้ว แต่ว่าแอนนี่ในเซตนี้จะเป็นตัวแท้งนะครับ ซึ่งแอนนี่เนี่ยก็จะนิยมเอาไปเล่นในแท้งที่เล่นเป็น Invoker นะครับ เช่นเล่นกับลิเลีย ลิเลียก็จะเป็น Invoker หรือว่าเล่นกับบอร์ด Invoker เช่นแจนน่า reroll หรือว่าเป็นเอรูน reroll แล้วก็ใส่แอนนี่เข้าไปได้นะครับ เพราะว่ามันได้ Invoker ด้วย ส่วนแอช แอชก็จะไปเล่นกับพอสเลนนะครับ ก็จะเล่นเป็นแอช carry ไปเลยก็ได้ ก็คือเป็น fast แปดเล่นแอชแล้วก็บวกพวกอาโมมูไปเลย ประมาณนั้นก็ได้ หรือว่าจะเป็นตัวแค่เติมใน comp ลักซ์ reroll ก็ได้เหมือนกันเพื่อเติมพอสเลนให้มันครบนะครับ มาต่อกันที่กาลิโอครับ กาลิโอเนี่ยเป็น frontline ที่น่าจะอึดที่สุดละของเซตนี้นะครับ เป็นตัวที่อึดมากๆ เรียกว่าเอาไปใส่กับบอร์ดไหนบอร์ดนั้นอึดขึ้นทันทีเลยนะครับสำหรับกาลิโอ มีมีไอเทมให้เขาแค่สักชิ้นสองชิ้นเนี่ยคือแม่งอึดมากๆแล้วนะครับ เป็นตัวที่อึดมากๆ ไคซะไคซะเนี่ยก็จะเล่นใน comp ที่เป็น Ink Shadow แบบใส่ Ink Shadow สาม แล้วก็เป็น Trick Shot นะครับ ก็เอ่อถ้าใครดู stream ผมน่าจะเห็นผมเล่นไคซะหลายรอบแล้ว ก็มันจะเล่นบอร์ดประมาณนั้นนะครับ ก็คือเป็นสาม Story Weaver สาม Ink Shadow แล้วที่สำคัญคือ Story Weaver มีกาลิโอนะครับ ก็คือมี frontline ให้ เอ่อแล้วก็ไอเทมของไคซะเนี่ยต้องมีไอเทมอย่างโชจินนะครับ ไคซะเป็นตัวที่เก่งจากการใช้ skill นะ ไม่ได้เก่งจากการตีปกตินะครับ เพราะงั้นมันควรต้องมีโชจินให้นะครับ เพื่อจะเร่ง skill ที่เหลือก็เป็นไอเทม damage นะครับ แล้วก็เคน เคนเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นคนเล่นเท่าไหร่นะครับ แบบ เอ่อตัวมัน ตัวมันเก่งนะ เอาจริงคือตัวมันเก่งนะ แต่ผมยังไม่เห็น comp ที่เคนมันจะได้เฉิดฉายมากเท่าไหร่ เพราะว่า comp Reaper เนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ augment Grim Harvest มา มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ เลยเอ่อมาต่อที่ลีซิน ลีซินเก่งมาก เป็น warrior ที่เก่งมาก ถ้าถ้าคุณนึกภาพ นึกภาพก็คือเป็นเซต เป็นเซตของเซตสิบอ่ะ คือเป็นตัวสี่ cost warrior ที่เก่งมากๆนะครับลีซิน แล้วก็นอกจากจะเล่นลีซินเป็น carry ในใน fast แปดได้แล้ว คุณยังเอาไปใส่ใน comp duelist ได้ด้วยนะครับ อย่างวอลลีแบร์รีโลก็ใส่ลีซินนะ อย่าง comp ไคสะก็ใส่ลีซินได้นะครับ เพราะว่า comp ไคสะมีอิงชาโดแล้วอิงชาโดหนึ่งตัวนั้นคือวอลลีแบร์นะ แล้ววอลลีแบร์เป็น duelist นะครับ เพราะงั้นคุณใส่ลีซินได้ แล้วก็แล้วก็เติม Dragon Lord เข้าไป บอร์ดคุณบอร์ดคุณก็จะเก่งมากขึ้นแล้วนะครับ ลิเลีย ลิเลียเนี่ยผมเพิ่งลองมาเลยนะครับลิเลียเก่งมากๆ เป็นตัวที่เป็น damage เอ พี แถวหลัง แต่ว่ามันสามารถ skill ไปถึง มันสามารถ skill ผ่าน frontline แล้วก็ไปเด้งไปถึง เอ พี เอ่อเรียกว่า carry ของอีกฝั่งได้เลยนะครับ ซึ่งแรงมากๆสำหรับลิเลีย เล่นใน comp Invoker นะ เอ่อแต่ส่วนใหญ่ผมจะมาเล่นในเป็นการแบบเล่นใน comp fast แปดมากกว่านะครับ ส่วนใหญ่รีโลมันจะมาหาลิเลียมาเอาไอเทมมาลิเลียเนี่ยมันค่อนข้างยาก เพราะว่าไอเทมมันไม่พอเล่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือ fast แปดมาแล้วก็เล่นลิเลียนะลิเลียบวกแอนนี่เลยคู่นี้เลยนะครับ เก่งมากๆลิเลียคู่แอนนี่นะ มอร์กาน่า มอร์กาน่าเนี่ยด้วยตัวที่ของด้วยด้วยด้วยตัวมันเนี่ยมันเป็น Ghostly บวกกับ Sage มันเอาไปเติมแบบ ไม่ใช่เติมสิ ต้องบอกว่ามันเอาไปทำ comp แบบ comp for มอร์กาน่าค่อนข้างยากนะครับ ส่วนใหญ่มอร์กาน่าจะเป็นตัวที่ไปเติมเติมกับ comp อื่นมากกว่า เช่น comp นั้นขาด Sage อ่ะเติมมอร์กาน่าเข้าไป comp นั้นขาด Ghostly อ่ะเติมมอร์กาน่าเข้าไป เอ่อส่วนใหญ่เราจะไม่เล่นมอร์กาน่าแบบเป็นแบบเป็น comp for มอร์กาน่าเท่าไหร่ แต่อย่าง comp ไคสะก็ใส่มอร์กาน่าได้นะครับ พวก comp Story Weaver ที่เป็น เอ พี อ่ะใส่มอร์กาน่าได้ เพราะว่า comp นั้นอ่ะเราจะมีตัวอย่างไซล่านะครับ เราจะมีตัวละครอย่างไซล่าที่มันเป็น Sage บวก Story Weaver นะครับ ก็คือถ้าคุณเล่น comp เอ พี ที่ใส่ Story Weaver คุณก็ใส่มอร์กาน่าได้ ถ้าคุณเล่น comp เอ ดี ที่ใส่ Story Weaver คุณก็ใส่มอร์กาน่าได้เหมือนกันนะครับ นอติลุส นอติลุสก็จะเป็น frontline ที่เป็นมันไม่ใช่ full tank อ่ะ คือถึงมันจะบอกว่าเป็น magic tank นะครับ แต่ว่านอติลุสมันไม่ใช่ full tank เป็นตัวที่คล้ายๆกับเทรชของเซตสิบก็คือเน้นว่าให้มันมายืนใช้ skill ทีหนึ่งพอละ ประมาณนั้นแบบใช้ skill ซี ซี ทีหนึ่งโอเค ตายได้เลย มันจะไม่ใช่ตัวที่แบบต้องการให้มันอึดต้องการให้มันอะไรอย่างนั้น เพราะงั้นไอเทมของ Nautilus เนี่ยจะเน้นที่ไอเทมที่เน้นให้มันได้ cast นะครับ เช่น Protector Vow ก็คือได้ mana นะครับ เน้นเน้นให้มันได้ cast อะแค่นั้นพอ ออน ออนเป็น frontline อีกตัวหนึ่งที่เก่งรองลงมาจากกาลิโอแล้วกันนะครับ ก็ตัวมันทำประโยชน์ได้เพราะว่ามันมันจะได้ complete item ให้เพื่อนได้นะครับ หลังจากมันใช้ skill อืม หลักๆแล้วออนก็จะไปเล่นกับพวกเบฮิมอสนะครับ หลักๆแล้วออนจะเป็นตัวที่เน้นแบบว่าถ้าคุณคิดคุณก็เล่นมากกว่า จะไม่ใช่แบบเป็นตัวที่เน้นหา เพราะว่าตัวที่เน้นหาเนี่ยมันคือกาลิโอนะครับ แล้วก็นอติลุสเนี่ยคือนอติลุสเนี่ยเป็น Mythic กับ Warden Mythic กับ Warden สามารถไปเติม comp ที่เป็น frontline หรือว่า comp เอ ดี เอ พี อะไรเงี้ยได้มากกว่านะครับ เทียบกับออนแล้วมันเป็นเบฮิมอสบวกไดแอดเนี่ยมันเติม comp ค่อนข้างยาก แต่ว่าตัวเก่งกว่าไซรัสนะครับไซรัสเนี่ยเป็น magic fighter นะ มันไม่ใช่ frontline นะ คือตอนแรกผมก็นึกว่ามันเป็น frontline เพราะมันเป็น bruiser นะครับ แต่ว่าไซรัสเป็น fighter นะครับ ก็คือเป็น fighter เอ พี นะครับ นึกภาพไม่ออกกันลองนึกถึงเคนมันเป็นตัวประมาณเคนนั่นแหละนะครับซินด้าซินด้าเนี่ยเป็น Phage บวก Arcanist ซินด้าเนี่ยสามารถเล่นแบบเป็น fast แปดแล้วเป็นซินด้า carry ได้เลยนะครับ เล่นได้อันนี้อาเซียอาเซียเนี่ยเป็นตัว ห้า บาทที่เก่ง เก่งมากๆตัวหนึ่งทำ damage ได้ดี แล้วก็สามารถเรียกทหารเรียกทหารมาแบบมาเป็นตัว unit ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเอามาล่อ damage ได้ เวยเวยเนี่ยเอ่อเวยเป็นตัวที่ skill แรงตัวหนึ่งตัวเองเป็น mythic นะครับ ก็เอาไปเติมแบบ comp mythic ได้ไอริเลียเป็น Story Weaver บวก Duelist คุณสามารถมา cap board ในบอร์ดไคสะที่เล่น Story Weaver อยู่แล้วได้เนี่ย คุณก็เอาไอริเลียมา cap board ได้ช่วงเลเวลสูงๆ หรือว่าคุณเล่น Duelist ก็ต้องการไอริเลียอยู่แล้วนะครับ ซึ่งไอริเลียเป็นตัวที่เก่งมากๆ ไอริเลียในเซตนี้เนี่ยมันเป็นตัว carry ที่ยืนข้างหลังนะครับ เป็น carry backline ที่สามารถทำ damage backline อีกฝั่งได้ คือถ้าคุณสังเกตเนี่ยเซตเนี่ยมันจะเป็นเซตที่ตัว carry ยืนยากมากๆ ตัว carry แบบ carry backline นะ ยืนยากมากเพราะว่ามันจะมี damage ที่มันพุ่งมาข้างหลังเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามีอะไรที่พุ่งมาอีกนะครับ นอกจากที่มีไอริเลียแล้วมีลิเลียแล้วซินด้าซินด้าเนี่ยเป็นตัวมันมันคล้ายๆคีอาน่านิดนึงอ่ะ เพราะว่ามันเป็นเป็นตัวที่สามารถ gen item มาให้คุณได้นะ ถ้ามันถ้ามัน skill แล้วมันได้ค่านะครับ ก็คล้ายๆกัน เนี่ย if the target is the last enemy remaining kill them instantly ก็อันเนี้ยเป็น skill ที่เก่งมากๆด้วย ก็คือถ้าอีกฝั่งเหลือตัวสุดท้าย แล้วซินด้าใช้ skill ก็คือฆ่าทิ้งเลยนะครับ instant เลยนะครับ ค่อนข้างเก่งเลยตัวนี้ แต่ว่ามันมันก็เป็นตัวที่เอาไปเติม comp ยากอะนะ คือ comp เอ พี เอ ดี ถ้าคุณไม่ได้เล่นพอสเลนมา คุณก็เล่นยากและเติมยาก ส่วนใหญ่ซินด้าจะไปเติมกับ comp เอ พี นะครับ comp เอ ดี เนี่ยเติมมันค่อนข้างยาก มันจะไม่เหมือนเคียน่าที่เคียน่าตอนเซตสิบเราไปเติมกับอะไรก็ได้นะ เติม เอ ดี เติม เอ พี ได้หมดเลยนะครับ มาต่อกันที่เซตครับ เซตเนี่ย เป็น Attack Fighter นะครับ เป็น Attack Fighter ที่ สามารถ จับตัวหนึ่งทุ่มไปโดน carry คุณได้อะเซตเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถ skill ทะลุไปถึงข้างหลัง backline คุณได้ แล้วก็อูเดียก็เหมือนกันอูเดียเนี่ยมันวิ่งชาร์จ พอมันวิ่งชาร์จไปเนี่ยมันวิ่งชาร์จแถวหลังคุณได้เลยนะครับ ซึ่ง carry backline ก็จะยืนยากๆหน่อยนะครับในเซตนี้ นอกจากนั้นเนี่ยอูเดียเนี่ยมันจะมีสอง stance นะครับ ก็คือเหมือนมีสอง skill อ่ะ คือพอเปลี่ยนพอมันใช้ skill ปุ๊บ มันจะเป็น stance นี้เป็น Ram Slam นะครับ พอมันเปลี่ยน stance ปุ๊บ มันจะเหมือนมี Edge of Night นะครับ ตัวตัวตัวที่เล็งอูเดียอยู่จะเปลี่ยนไปเล็งตัวอื่นตอนที่อูเดียเปลี่ยน stance นะครับ คือ มัน มันเหมือนมี Edge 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 of Night ในในตัวเลยนะครับอูเดียเนี่ย แล้ว skill มันแรงด้วยอึดด้วย แบบ เออเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่ง แต่ว่า ต้องบอกก่อนว่าใน PBE เนี่ยอูเดียโดน nerf ไปแล้วสามรอบ <laughs> โดน nerf ไปแล้วสามรอบนะ แต่ก็ยังยังพอเล่นได้อยู่ ยังถือว่าเป็นตัว ห้า บาทที่เก่งอยู่นะครับ มาต่อกันที่วูคองครับ วูคองเนี่ย ก็จะเป็นตัวมันเองจะเป็น Heavenly กับ Sage นะครับ ก็เอาไปเติมใน comp ที่เราเล่น Heavenly ได้ ไปเติม Sage ได้ แล้วก็วูคองเป็นตัวที่ skill แรงและมี stun ด้วย และแน่นอน มันสามารถ dash ได้นะครับ ซึ่งมันสามารถ dash ไปหา carry backline ได้เหมือนกัน ก็ ตัวตัวที่มันจะพุ่งไปหา backline คุณได้เต็มไปหมดเลยนะครับเซตนี้ มาต่อที่ราคาอันนี้เป็น เป็นตัวที่มาคู่กันนะครับ ก็คือถ้าเราลงข้างหน้ามันจะเป็นราคาร ถ้าเราลงข้างหลังมันจะเป็นซาย่านะครับ แล้วก็ตัวของราคาเนี่ยก็เหมือนเคนเลย ให้นึกภาพง่ายๆคือนึกถึงเคนเลยนะครับ มันเป็น Magic Reaper นะครับ ราคาไม่ใช่ตัวแท้งแต่เป็นตัว damage เอ พี ที่เป็นเหมือน fighter เอ พี นะครับ เหมือนเคนอ่ะ คือเน้นพุ่งๆไปหมุนๆ ยกๆ นะครับ ตัวมันประมาณนั้นเลยนะครับ เอ่อราคาเนี่ยไปเติมไปเติมกับ comp อะไรก็ได้ เพราะว่าตัวมันเองเป็น Dragon Lord ไปเติม Dragon Lord อย่างที่ผมบอกว่าเติม Dragon Lord บอร์ดเก่งเลยนะครับ <coughs> แล้วก็ถ้าเราลงข้างหลังมันจะกลายเป็นซาย่านะครับซาย่าเนี่ยเป็น trick shot เอ่อถ้าถามผมเนี่ยตัว trick shot เนี่ยมันเล่นค่อนข้างยากนะครับ ถ้าคุณไม่ได้เล่นไคสะ คุณก็ไม่ได้อยากใส่ซาย่าเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ ก็แล้วแล้วถ้าคุณเลือกได้เนี่ย คุณเลือกได้ระหว่างราคานกับซาย่าเนี่ย เลือกราคานมันดูมีประโยชน์มากกว่านะครับ แล้วก็สรุปง่ายๆสั้นๆนะครับของ unit ของ Set11 นี้ ตัวละครส่วนใหญ่แล้วเป็น เอ พี นะครับ เพราะงั้นการทำไอเทม เอ พี มาจะทำให้คุณเล่นง่ายขึ้น การทำไอเทม เอ ดี ก็ต้องเฉพาะเจาะจงนิดนึงนะครับ คือตัว เอ ดี เก่งๆอ่ะมันมีน้อยนะครับ แล้วก็พวกตัวถือไอเทมเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็น เอ พี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง cost สอง cost สาม cost พวกตัวถือไอเทมที่มันเก่งๆแบบ Payable อ่ะ เป็นตัว เอ พี ซะเยอะนะครับ แล้วก็ Carry เนี่ย Carry ก็เป็นตัว เอ พี ถึงสามตัวเลยนะครับ ทั้งลิเลีย มอร์กาน่า ซินด้า พองั้นถ้าคุณจะ flex เนี่ย flex เอ พี ในเซตนี้น่าจะ flex ง่ายกว่า เอ ดี นะครับ เพราะว่า เอ ดี เนี่ยคุณต้อง flex ระหว่างไคสะกับแอชที่ comp มันเฉพาะตัวมากๆเลยค่อนข้างเฉพาะทางนะครับ เทียบกันกับ flex เอ ดี เนี่ยคุณแบบใส่ Invoker คุณแบบไปใส่อาคานิตอะไรเงี้ยมันมันมัน flex เอ พี ง่ายกว่ามากๆนะครับ แล้วก็ตัว ห้า บาทก็ยังมีตัว เอ พี รองรับถึง สอง ตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซินด้าหรือว่าจะเป็น สาม ตัวเลยนะครับ เรียกว่า สาม ตัวเลยทั้งซินด้าทั้งอาเซีย ทั้งเวยตัว เอ พี รองรับไอเทมคุณอะสามตัวเลย ห้า คอร์สส่วน เอ ดี เนี่ยมีแค่ซาย่าที่เล่นยากเพราะเป็น trick shot กับไอริเลียที่เก่งนะครับ เพราะงั้นในเซตนี้ถ้าคุณได้ไอเทม เอ พี มาเล่นง่ายกว่า เอ ดี นะครับ ใน patch ที่มันเพิ่งเข้าอะนะ จนกว่าเขาจะมีปรับพวกตัวละคร เอ ดี อะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ unit มาดูในส่วนของไอเทมกันบ้างนะครับ ไอเทมที่น่า slam ใน patch นี้เนี่ยก็ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับ ก็จะเป็นไอเทมอย่าง D-Claw นะครับ D-Claw Dragon Claw เนี่ยเป็นไอเทมที่เก่งมากๆ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าในเซตนี้ตัว เอ พี เยอะมากนะครับ ตัว เอ พี เต็มไปหมดเลย แล้วเป็นตัว เอ พี เก่งๆ ทั้งนั้นนะครับ เพราะงั้นไอเทมอย่าง D-Claw จะเป็นไอเทมที่ช่วยเราได้เยอะมากๆ น่า slam มากๆ ตั้งแต่ต้นเกม slam ให้ tank tank คุณอึดเลยนะครับ แล้วก็พวกไอเทมแทงทั่วไปก็หลักๆแล้วผมว่าอาจจะมี Sunfire นะ Sunfire Cape เนี่ยเกาะเกาะตัด heal อ่ะ เป็นไอเทมที่น่าทำกลับมาน่าทำแล้วกันนะครับในในช่วงต้นเกม เพราะว่าเอ่อในเซตสิบเราจะเน้นทำ red buff กันใช่ไหมครับ carry หลายตัวใส่ red buff ได้ แต่ว่าในเซตเนี้ย red buff ไม่ได้น่าทำขนาดนั้นแล้วนะครับ จี เอส น่าทำกว่า red buff นะครับในในเซตนี้เท่าที่ผมลองมา เพราะงั้นถ้าคุณได้ Sunfire ต้นเกมอาจจะ slam ได้เลยนะครับในเซตนี้ก็คืออย่างถ้าไอเทม tank ไอเทม tank ในเซตนี้เนี่ยควร slam Sunfire Dragon Claw เก่งมากๆ ที่เหลือเป็น Bramble Vest หรือว่าจะเป็น Steadfast อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ แต่หลักๆแล้ว Dragon Claw เก่งมากๆในไอเทมแทงนะครับ แล้วก็ต่อมาที่ไอเทมทั่วไปอย่างโชจิน โชจินเนี่ยเป็นไอเทมที่น่าทำมากๆ เพราะว่า เอ ดี อย่างไคสะก็ใส่ได้นะครับ ตัว เอ พี ใส่ได้ทุกตัวเลย ทุกตัวสามารถใส่โชจินได้หมดเลยนะครับในเซตนี้อาเซียก็ใส่ตัว ห้า บาทก็ใส่ได้นะครับลิซันด้าก็ใส่ได้นะครับโชจิน ตัว สี่ บาทลิเลียก็ใส่ได้ มอร์กาน่าก็ใส่ได้ ซินด้าก็ใส่ได้ ทุกตัวใส่โชจินได้หมดเลยนะครับ พวก carry นะครับ เพราะงั้นโชจินน่า slam มากๆ ถ้าคุณได้ดาบกับน้ำมาในช่วงต้นเกมเนี่ย slam โชจินเปิดได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าไอเทมทั่วไปก็น่าจะมีเอ่ออย่างผมไม่ขอผมไม่ขอพูดถึงพวกไอเทม เอ พี ไอเทม เอ ดี แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันแล้วแต่ว่าถ้าคุณเล่น เอ ดี คุณก็อยากมี ไอ อี อยากมี จี เอส อยากมี Death Blade อะไรเงี้ยมันได้หมดอยู่แล้วนะครับ ส่วนถ้าคุณเล่น เอ พี ก็มันก็มันก็หนีไปพ้นลาบาดอน หรือว่าอย่าง เจ จี ก็เป็นไอเทมที่ทำอยู่แล้วถ้าคุณเล่น comp เอ พี นะครับ หลักๆแล้วเนี่ยผมก็พูดถึง สอง อย่างพอแล้วกันนะ ก็คือไอเทมแท้งกับไอเทมที่น่าทำมากๆ ที่ทำแล้วไปเล่นอะไรก็ได้อย่างโชจินเนาะก็น่าจะมีประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องไอเทมใน Set สิบเอ็ด นี้นะ มาต่อกันที่เรื่อง comp บ้างนะครับว่า comp ในตอนเนี้ยใน PBE ณ ปัจจุบันตอนเนี้ยก่อนที่มันจะได้เข้าเซิร์ฟจริงเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าใน PBE ตอนที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ตอนที่อัดคลิปเนี่ยก็คือเป็น PBE ที่เป็น last major change แล้ว ซึ่ง patch ที่จะเข้าปัจจุบันก็จะไม่ต่างกับ PBE patch นี้เท่าไหร่แล้วนะครับ จะมีเปลี่ยนก็เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้เราจะมาดูกันว่า PBE เนี่ย Meta Trend เป็นยังไงบ้างนะครับ comp แรกเลยที่ขึ้นมาอันดับต้นเลยสูงสุดเลยนะครับ คือลิเลียแอนนี่ อย่างที่ผมบอกไปใน unit ก่อนหน้านี้ว่าแอนนี่คู่กับลิเลียเก่งมากๆนะครับ แล้วแน่นอนลิเลียใช้โชจินอาเซียใช้โชจินนะครับ เพราะงั้นโชจินน่าจะเป็นไอเทมที่น่า slam มากที่สุดในเซตนี้ใน patch ปัจจุบันนะ ก็โชจินน่า slam มากๆ จนกว่าเขาจะ nerf โชจินอ่ะ อืม เพราะงั้นโชจินเป็นไอเทมที่น่าทำมากๆนะครับ แล้วก็ comp ต่อมาก็จะเป็นวอลลีแบร์เป็นวอลลีแบร์ reroll นะครับ ก็คือเล่นเป็น Duelist นะ ก็เนี่ยจะมี core สามตัวคือรีซินวอลลีแบร์แล้วก็ไอริเลียนะครับ ที่เหลือคือใส่มาเติมเติมมันครบๆนะ แล้วก็โซลกะ อันนี้ก็เป็นโซลกะ reroll นะครับ ซึ่งโซลกะ reroll ก็ก็อะไร ก็ใช้โชจินนะ <laughs> ใช้โชจินเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะอีก comp หนึ่งจะมาเป็นเอรูนเป็นเอรูน reroll ซึ่งเอรูนก็ใช้โชจินนะครับ <laughs> โชจินอีกแล้วนะครับ โชจินแบบเยอะมากๆ แล้วก็อันนี้เป็นคินเดด reroll คินเดด reroll เนี่ย ผมแนะนำว่าควรจะมี augment ที่เป็นเมาส์เมาส์อันเนี้ยกับเอ่อกิมฮาเวสถึงน่าเล่นนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะ ตัวมันจะเบานิดนึงนะครับ แล้วก็มาต่อที่ Duelist อันนี้จะเป็นทิสนา reroll ก็จะเป็นบอร์ด Duelist คล้ายๆบอร์ดข้างบนนะครับ แค่ว่าจะมาเป็นทิสนาที่เป็น core หลักนะครับ เป็น carry แล้วก็เอลูน reroll ก็ใช้โชจินนะครับ ก็เหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นเป็น Porcelain Ash ก็จะคือเล่นเป็น comp fast แปดนะ ก็ comp fast แปด Ash เป็นตัว core นะครับ แล้วก็มีเอาไอเทม เอ พี มาให้ลิซันดาได้นะครับ คาซิก reroll คาซิก reroll เนี่ยก็เท่าที่ผมลองมาเนี่ย มันพอเล่นได้อยู่ แต่ว่ามันเป็น comp แบบ comp ประมาณเอา comp เอา top four อ่ะ มันไม่ใช่ comp แบบ play for first อ่ะ คือ comp มันค่อนข้างเก่งในช่วงกลางเกมมากๆ แต่ช่วง late game มันฆ่าใครไม่ค่อยตายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไดอาน่า reroll ไดอาน่า reroll ก็เล่นเป็น comp แบบ Dragon Lord นะครับ คืออย่างที่ผมบอกว่า Dragon Lord มันค่อนข้างเก่ง แต่มันก็โดน nerf ไปบ้างแล้วเหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้ก็โวลิแวร์ reroll ก็เหมือนเดิม อันนี้เป็นอเฟริออส reroll นะครับ ก็อเฟริออส reroll เนี่ยต้องมีกุนซู เน้นๆเลย เน้นมากๆเลยว่าอเฟต้องมีกุนซูนะครับ ไม่มีกุนซูเล่นยากมากนะครับ แล้วก็คอกมาวอันนี้ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้คือคอกมาบวกเคสลินนะครับ ก็คือเล่นเป็นสอง sniper เล่นเป็น reroll ตัวเนี้ยสามดาวให้หมดนะครับ ซึ่งเคสลินก็ใช้โชจินเหมือนกันนะครับ เรียกว่าใช้โชจินกันเยอะมากๆนะ พวก comp ที่แบบมันมันเปอร์เซ็นต์ต่ำๆก็ขอไม่ดูแล้วกันนะ comp ที่แบบต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หลักๆแล้วเนี่ย comp ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ในช่วง patch แรกของ Set สิบเอ็ด ก็หลักๆแล้วจะเป็น comp เอ พี ซะเยอะนะครับ ถ้าเราถ้าเรามานั่งดูเนี่ยคือเป็น comp เอ พี เยอะมากเลยคินเดดก็เป็น เอ พี นะครับ คือสรุปง่ายๆเลยว่า comp เอ พี น่าจะเก่งกว่า comp เอ ดี แน่ๆในในช่วง patch แรก แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวก็คงมีการปรับมีการ nerf อะไรด้วยนะครับ อาจจะ buff comp เอ ดี บาง comp ไม่ขึ้นมาเก่งมากขึ้นอะไรประมาณนั้น เพราะไม่งั้นน่ะมันจะกลายเป็นว่าเราแย่ง item เอ พี กันอย่างในวงเนี้ยล็อตมาทุกคนแย่ง เทียมาทุกคนแย่งคนไม่อยากได้ธนูคนไม่อยากได้ดาบไอ้ดาบอะโอเค คนไม่อยากได้หมัดไม่อยากอยากได้ธนูกันนะครับ เพราะว่าแย่งล็อตแย่งเทียกันมากกว่า มาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายแล้วกันเนาะก็อาจจะพูดถึงเรื่องพวก position นะครับ ก็หลักๆแล้วในเซตเนี้ยเท่าที่ผมเล่นมานะ คือเซตเนี้ย position จะไม่ได้หนักเท่าเซตที่แล้วนะครับ คืออย่างเซตที่แล้วเนี่ยมันจะมี position เรื่องของแบบเอาหนวดมาวาง มากันอาคาริใช่ไหมมากันอาคาริกันคาทัสอะไรแบบนั้น แต่ว่าเอ่อต้องบอกก่อนว่าเซตเนี้ยมันไม่มีตัวล้วงเลยนะ มันไม่มีตัวล้วงข้างหลังเลยนะครับ แบบตัวที่จะมาล้วง carry คุณอะไม่มีเลยนะ เพราะงั้นการ position เซตเนี้ยอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยต้องไม่ไม่ค่อยต้องเน้น position เท่าไหร่ แต่ว่า ต่อให้ไม่มีตัวล้วง แต่เซตนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเซตนี้มันมีตัวละครที่ skill มาหาข้างหลังคุณ หรือว่ามันมันจะพุ่งมาหา backline คุณเยอะมากๆ เพราะงั้น backline ในเซตนี้น่าจะต้องมี heal นะครับ หรือต้องมี augment ที่มี heal ติดตัวไว้นะครับ คือ heal สำคัญมากๆ ไม่งั้น backline คุณโดน skill ทีเดียวตาย หรือว่าโดนพุ่งมาอัดตายนะครับ คือมันจะไม่ได้มีตัวล้วงแบบเน้นล้วงแบบอาคาริที่แบบโอ้มาถึงปาดเลย คาทัด skill ข้างหลังเลือดน้อยเลย อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เพราะงั้นเซตเนี้ย position ไม่สำคัญเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือ item นะครับ heal สำคัญมาก augment heal สำคัญมาก item heal สำคัญมากนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วเจอกันใน Set สิบเอ็ด นะครับ ก็รอเล่นกันได้เลยครับ บ๊ายบายครับ